ช่วยอาจารย์ช่วยเล่าที่มาที่ไปของการที่มาร้องวันนี้นะคะ
ครับก็สืบเนื่องจากผมนะครับปฏิบัติ ราชการนะครับอยู่ในมหาวิทยาลัย นะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่มานะครับตลอด ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเรา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็การดำเนินงานทุกอย่างเนี่ยเรายึดถือประโยชน์ของมหาวิทยาลัยเป็นสำคัญนะซึ่งในกระบวนการสอบข้อเท็จจริงเนี่ยตัวผมเองในฐานะที่เป็นผู้บริหารณขณะนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ดำเนิน ภารกิจต่างๆนะครับตามนโยบายของมหาวิทยาลัยโดยยึดถือประโยชน์นะครับของ ราชการเป็นสำคัญเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้รับการเรียกไปเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็พยานหลักฐานต่างๆนะครับอย่างเพียงพอแล้วก็มีการมาชี้มูลนะครับว่าตัว ผมเองเนี่ยนะครับมีความผิดทางวินัยซึ่งแน่นอนครับ มันเป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับตลอดระยะเวลาที่ผมรับราชการมาผมมีตำแหน่งทางวิชาการในระดับรองศาสตราจารย์เพราะนั้นผมมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีนะเพราะนั้นผมก็เลยอยากจะมา ร้องขอความเป็นธรรมต่อปปช.ในการที่จะ ไต่สวนนะครับการปฏิบัติงานนะครับเพื่อให้เป็นไปโดยความยุติธรรมเพราะว่า เรื่องราวต่างๆนะครับที่มหาวิทยาลัยชี้มูลมาตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมสามารถชี้แจงได้แล้วก็มีเอกสารทางราชการทุกอย่างนะครับในการที่จะให้ตรวจสอบนะครับที่สำคัญอย่างที่ผมบอกครับการดำเนินงานทุกอย่างของผมเป็นไปตามนโยบายของมหาวิทยาลัยนะซึ่งนโยบายณขณะนั้นเนี่ยก็มีรักษาการอธิการบดีณขณะนั้นเนี่ยเป็นผู้มอบหมายให้ตัวผมเองเนี่ยทำภารกิจของมหาวิทยาลัยชิ้นนี้เพราะฉะนั้นการที่มาตั้งข้อกล่าวหาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ เกียรติยศต่างๆที่ที่ผมสั่งสมมาเพราะฉะนั้นก็เลยมาขอร้องปปช.เพื่อขอให้ไต่สวนการทำงานต่างๆให้เป็นธรรมด้วยครับ
อันนี้เป็นภารกิจเกี่ยวกับอะไร
ก็เป็น โครงการณขณะนั้นทุกทุกท่านคงจำได้ว่าเราจะมีช่วงโควิดแล้วก็แล้วก็จะมีเรื่องของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ ให้ตัวผมเองในฐานะผู้บริหารณขณะนั้นเนี่ยรับผิดชอบนะครับโครงการประชุมออนไลน์นะซึ่งโครงการประชุมออนไลน์ณขณะนั้นเนี่ยนะครับก็จำเป็นต้องมีการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพอเราจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนื่องจากการประชุมเนี่ยมันมันมีตลอดทุกสัปดาห์ของมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นพอพอเอ่อเราดำเนินการเรียบร้อยเสร็จนะครับก็ ได้รับทราบจากมหาวิทยาลัยว่ามหาวิทยาลัยมีแนวปฏิบัตินะก็คือมีมตินั่นเองนะครับว่าให้หน่วยงานราชการเนี่ยยึดถือ ตามระเบียบการยืมคืนทรัพย์สินทางราชการเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารในในยุคนั้นเนี่ยก็เลยมาขอแจ้งความประสงค์เพื่อขอยืมนะที่เราเรียกว่า iPad นะเพื่อใช้สำหรับการประชุมออนไลน์ซึ่งตอนนั้นเราใช้ระบบประชุมเป็นระบบ Microsoft Teams นะครับเพราะฉะนั้นเป็นนโยบายที่ลดการใช้กระดาษตามตามนโยบายภาครัฐนะครับแล้วก็ ผู้ที่สนับสนุนนโยบายนี้ก็คือรักษาการอธิการบดีณขณะนั้นเพราะนั้นพอผู้บริหารประสงค์ยืม iPad ผมในฐานะหัวหน้าหน่วยงานแล้วก็เจ้าของพัสดุผมก็เซ็นนะอนุมัติให้เขายืมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการประชุมของคณะกรรมการของมหาวิทยาลัย โดยไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นเพราะนั้นผู้บริหารก็นำไปใช้เพื่อการประชุมของมหาวิทยาลัยในในทุกๆสัปดาห์และก็ที่สำคัญนี่ก็คือเมื่อผู้บริหารทุกท่านที่หมดวาระหรือพ้นจากตำแหน่งทุกท่านก็ได้คืน iPad กลับมาที่หน่วยงานของ มหาวิทยาลัยเรียบร้อยหมดทุกคน นะครับ
ก็คือเราทำตามขั้นตอนถูกต้อง
ผมทำตามระเบียบกระทรวงการคลังแล้วก็ทำตามมติ และแนวปฏิบัติของมหาวิทยาลัยทุกขั้นตอน นะครับแล้วก็ทุกท่านผู้บริหารทุกท่านที่อยู่ในที่ประชุมในในวันนั้นก็รับทราบแนวปฏิบัติรับทราบขั้นตอนต่างๆเป็นอย่างดี ครับ